ทำไมลิปสติกที่มันฉ่ำๆถึงไม่ติดทน มันขึ้นอยู่กับเนื้อลิป แบบแรกคือลิปแบบเนื้อ gloss อันนี้จะมีความฉ่ำสุด แต่ว่ามันจะไม่ติดทน เนื้อ gloss พอเช็ดออกแล้วอะมันจะไม่ทิ้ง stain สีอยู่เลย แต่ความฉ่ำปากอิ่มฟูคือต้องให้เขาเลย ต่อมาจะเป็นลิป tint ที่มีความฉ่ำวาว เนื้อส่วนใหญ่ก็จะมีความบางๆเบาๆ มีความเป็นน้ำนะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์ด้วย คือถ้าอยากให้มีสีติดปากอยู่ให้หาลิปที่มีคำว่า tint เนี่ยพอเช็ดออกแล้วมันก็จะมีทิ้งสี stain สีอยู่ และนี่ก็คือลิปที่จะมีความติดทนขึ้น จะมีความแบบฝังสีปากไว้ให้หาคำว่า tint T I N T นะ แต่ว่าความฉ่ำก็อาจจะไม่เท่า gloss แล้วความฉ่ำความติดทนของแต่ละแบรนด์ก็จะไม่เท่ากัน เห็นป่ะพอเช็ดออกไปความฉ่ำหายแต่ว่าสีลิปยังอยู่ ซึ่งลิปกลอสแล้วก็ลิป tint ส่วนใหญ่เนี่ยสีเขาจะไม่ได้แน่นจนแบบกลบสีปากได้มิด ถ้าจะกลบสีปากก็ต้องแบบลิปพวกแบบเนื้อที่มันมีความทึบขึ้นมาอย่างลิปไวนิลอย่างเงี้ย เห็นนะเนื้อจะมีความหนากว่ากลบสีปากได้ ความทนของลิปเนี้ยก็จะไม่ได้อยู่ที่ stain แล้วแต่ว่าจะเป็นเนื้อแบบเคลือบปากทำให้มันแบบติดทนมากขึ้นเนี่ยเนื้อไวนิลสีมันจะทึบมาก หรือว่าจะเป็นพวกเนื้อฟิล์มก็ได้ แต่ว่าเนื้อฟิล์มเนี่ยสีมันก็จะจางกว่าเนื้อไวนิลนะ แต่ว่าจะเป็น feel feel เดียวกันก็คือมันจะสร้างเป็นแบบฟิล์มเกาะปาก พอเราถูเงี้ย เห็นปะมันจะมีความแบบเกาะตัวกันมากขึ้น ความฉ่ำจะน้อยสุดเลย แต่ว่าก็จะเกาะปากได้ดี แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือ สมมุติถ้ามันหลุดเป็นหย่อมๆอะด้วยความที่เป็นฟิล์มมันก็อาจจะหลุดเป็นจุดๆได้ หรืออย่าง lip oil อย่างเงี้ยมันก็จะมีความฉ่ำใช่ปะแต่ว่าความติดทนก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาใส่ stain สีมาหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ใส่ stain ส่วนอันนี้ใส่ stain สีฟึบ เนี่ยอันนี้หลุดไปเลย อันนี้ยังเหลือ stain อยู่ ลิปแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อมันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป อย่างอันเนี้ยเป็นลิปกลอสนะ แต่ว่าสีค่อนข้างทึบก็กลบสีปากได้ แต่ว่ามันจะไม่ติดทนไง สรุปก็คือลิปมันมีหลายแบบมาก เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราอะอยากได้ลิปแบบไหน แล้วเราก็ไปเลือกซื้อลิปแบบนั้น จะได้แบบเออไม่เสียเงินเปล่าว่าเฮ้ยอยากได้ลิปติดทน แต่ว่ามันไม่ทนเลย อยากได้ลิปฉ่ำแต่ว่าทำไมมันไม่ฉ่ำอย่างเงี้ย ก็ลองเอาไปเลือกกันดู